รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ออโต้ไลค์ทีวี
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Auto Like TV แค่คลิกไลค์ใจคุณก็รักรถค่ะ ซึ่งวันนี้อยู่กับน้องแอมจีดาภาอารีธานและแอมเองนะคะ พาคุณผู้ชมทุกท่านเริ่มต้นเดือนพฤษภาคมค่ะ กับร้านบรรยากาศที่ดีมากๆ บัวทองฟาร์ม ไม่ได้ดีแค่บรรยากาศอาหารการกินก็มีหลากหลาย เครื่องดื่มก็อร่อยสดชื่นมากๆค่ะ แถมขนมหรือว่าสายเบเกอรี่ของหวานอย่าพลาดด้วย สนใจยังไงนะคะ พิมพ์ Google Map เลยค่ะ search ว่าบัวทองฟาร์มเจอง่ายและเดินทางก็สะดวกมากๆเลยค่ะส่วนวันนี้รายการ Auto Life TV ไม่อยากให้พลาดทุกช่วงมาติดตามพร้อมกันค่ะ ประเดิมด้วยช่วงแรกค่ะกับ Auto Life Society วันนี้นะคะ พี่นกและก็น้องแอมเราจะมาพูดคุยกันถึงรถในกลุ่ม Sub Compact SUV หรือว่า BHUV ค่ะ ข้อมูลในช่วงนี้นะคะ แน่นอนค่ะ พี่นกศักดิ์นรงค์รวบรวมมาแล้วอย่าพลาดนะคะ ในช่วงของ Auto Life Event วันนี้ค่ะ มาพบกันว่ามีการจัดกิจกรรมอะไรกันบ้าง ในช่วงของ Auto Life Knowledge ค่ะ พบกับเทคโนโลยีต่างๆ ในวงการอุตสาหกรรมยานยนต์ทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศ รวมถึงค่ะ ทริคดีๆ มาเอาใจคนรักรถอีกด้วย และอีกหนึ่งช่วงค่ะ ที่คุณผู้ชมหลายท่านรอคอยกับ Auto Life on Tour พี่นกศักดิ์นรงค์และก็ครอบครัวค่ะ ได้เดินทางด้วยพรีเมียม SUV ขนาด Full Size แบบ 3 แถว 7 ที่นั่ง อย่าง Hyundai Palisade กับการเดินทางท่องเที่ยวสู่เมืองโคราชย่าโมของเรานั่นเองนะคะ ไปชมความสมบูรณ์แบบของรถสำหรับครอบครัวคันนี้กันในช่วงหน้า ในตอนนี้ค่ะ พักชมสิ่งน่าสนใจของทางรายการสักครู่เดียวค่ะ
ออโต้ไลค์ทีวี ออโต้ไลค์โซไซตี้
สนับสนุนโดย ใหม่ ISUZU D-Max 2.2 DDI Max Force พลังใหม่กำหนดโลก MAZDA BT 50 ใหม่ พลังแกร่งสะท้อนตัวตน ใหม่ Next Gen Ford Everest Wildtrak รับมือได้หมดทุกบททดสอบ All New Mitsubishi Triton The Disruptor ปฏิวัติความเชื่อ All New MG3 Hybrid Plus อิสระ Plus Well
ในช่วงของ Auto Life Society ค่ะ อยู่กับพี่นกสันรงค์สวัสดีค่ะพี่นก
สวัสดีครับน้องแอม สวัสดีครับคุณผู้ชม
สิ่งที่เราจะมาพูดกันวันนี้ค่ะ ก็จะเป็นหนึ่งเรื่องที่น่าสนใจมากๆ แล้วก็กลุ่มตลาดหรือว่าคนที่สนใจในรถกลุ่มประมาณเนี้ย
อ่าฮะ
เยอะมากๆเลยนะคะ ก็คือรวมรถ Sub Compact SUV ค่ะ เป็นรถอเนกประสงค์ ครอบครัวขนาดย่อมย่อม
ใช่ครับเรามาไล่ดูว่าในแต่ละแบรนด์แต่ละค่ายเนี่ยในกลุ่มของ BSUV มีอะไรบ้างนะครับคุณผู้ชมครับ
ได้เลยค่ะอ่ะ เรามาเริ่มกันที่แบรนด์ที่คุ้นเคยจากทางฝั่งญี่ปุ่น
อ่า ครับ Toyota
ใช่ค่ะ
Toyota ก็จะมี Yaris Cross นะครับซึ่งจะเป็นตัว แพลตฟอร์มของ Toyota Yaris ที่เอามาทำเป็น SUV ก็จะมีขนาด ย่อมๆนะครับ แล้วก็อีกคันก็จะเป็น Corolla Cross นะครับ ก็ 2 คันนี้ก็จะมีความแตกต่างกันในเรื่องของขนาดนะครับ แล้วก็ระดับราคานะครับ แต่
ค่ะ
ก็จะมีจุดเด่นของเขาที่แตกต่างกันนะครับ แบรนด์ HONDA เนี่ยก็จะมีตัวเล็กหน่อยก็จะเป็น WRV นะครับ ซึ่งเป็นรถ
อืม
ไซส์เล็กไปนิดนึงนะสำหรับผมนะ ผมมองว่าตัว HRV เนี่ย
น่าจะกำลังดีนะ
ซึ่ง กำลังดีเลย แล้วก็เป็นกลุ่มที่ลูกค้าให้ความนิยมนะครับในส่วนของ
อืม
HRV ซึ่งเป็นกลุ่มพลังไฮบริดนะ แล้วก็ Corolla Cross เมื่อกี้ก็เป็นไฮบริดนะ HEV เหมือนกันนะครับ
ค่ะมาที่รถไฟฟ้ากันบ้างนะคะ
มาที่ ครับผมรถไฟฟ้าก็ไล่ไปเลย BYD Atto 3 เนี่ยนะครับก็จะเป็นEV
BYD Atto
100% Aion Y Plus ก็เป็น EV 100% นะครับ NISSAN Kicks
นี
ก็เป็นกลุ่ม
่
ในกลุ่มของ BSUV ก็
ใช
ถือว่า
่
เป็นรถลูกผสมไฮบริดนะครับ ก็คือมีเครื่องยนต์แล้วก็มีมอเตอร์ไฟฟ้าทำงานครับ
มาดูกันที่แบรนด์ MAZDA กันบ้างนะคะคุณผู้ชมในกลุ่ม Subcompact SUV นะคะก็คือจะมี
ครับ
MAZDA CX-30 กับ MAZDA CX-3 นี่
ครับผม CX-3 ก็จะย่อมๆลงมานะ แล้วก็ CX-30 ก็มีขนาดใหญ่ขึ้นนะครับระดับราคาก็แตกต่างกันนะครับ แล้วก็แบรนด์จีนยังอยู่ที่
ค่ะ
Haval Jolion นะครับ ก็ มีทั้งรุ่นธรรมดาแล้วรุ่นที่อัปเกรดขึ้นมาอะไรต่างๆนะ แล้วก็อีกค่ายหนึ่งครับ Neta X นะครับ แม้ว่าจะได้รับผลกระทบเรื่องของ branding อะไรต่างๆ แต่ก็ยังพอมียอดขายอยู่นะ ถือว่า เป็นรถราคา subcompact ที่ราคาน่าสนใจนะครับ
MG นี่
MG เนี่ย มาเต็มพิกัดเลยคือ MG เนี่ยเขามีตั้งแต่
โอ้โห
MG ที่เป็นรถเครื่องยนต์สันดาปภายในก็คือ
VS
MG ZS นะ
ค่ะ ZS ก่อนนะ
แล้วก็ MG ZS EV นะครับก็เป็น EV 100%
ก็คือ รถไฟฟ้า
ครับผมแล้วก็ที่เป็นไฮบริดก็คือ MG VH HEV นะครับแล้วก็ล่าสุดที่เขาเปิดตัวออกมาก็คือ
HEV โอ้โห
MG S5 EV นะครับก็
EV ก็คือเป็น New MG เนาะตัวนี้
ใช่ครับผมก็เรียกว่ามาครบทั้งอนุกรมเลยนะ
มาเต็มมากเลยนะแบรนด์
ใช่ครับ
MG
ยังไม่หมดนะค่ายเกาหลีมี Hyundai Creta นะครับแล้วก็
ค่ะ
รถ จีนอีกสัก 2-3 ค่ายนะมี Zeekr X นะครับแล้วก็ Jaecoo 6นะครับ Omoda C5 นะครับรวมถึงที่หลายๆคนลืมไปก็คือ
C5
Subaru XV นี่ก็เป็นรถในกลุ่มของ Subcompact SUV นะครับแล้วก็ หมดยังมีอีกค่ายหนึ่งคุณผู้ชม
นี่ตอนนี้มานะ เพราะว่าเวลาขับไปที่ท้องถนนนะคือสีสันเขาต้องยอมรับจริงคุณผู้ชมว่ามันสดใส
อ่าฮะ ใช่ครับก็คือ
แล้วก็ข้างในมันแบบลักชู
ใช่ครับก็คือ Deepal
อืม
S05 นะครับมี 2 รูปแบบด้วยก็คือเป็น BEV หรือรถยนต์ไฟฟ้า 100% กับ Deepal S05 REEV คือมีเครื่องยนต์แล้วก็มีมอเตอร์ไฟฟ้ามีแบตเตอรี่ตรงนี้ก็กึ่งๆความเป็น
ไฮบริดไหมก็ไม่เชิงเพราะว่า
เขาเรียกว่า เป็นเหมือนไอเนี่ยเป็นเหมือน plug-in hybrid อะไรต่างๆก็คือ
PHEV
ใช่ครับผมแต่ว่า
อืม
ถังน้ำมันแล้วก็ในส่วนของมอเตอร์ไฟฟ้าแล้วก็แบตเตอรี่เขามีขนาดใหญ่แบตเตอรี่มีขนาดใหญ่ทำให้โดยภาพรวมของรถ Deepal S05 REEV เนี่ยสามารถวิ่งโดยเติมน้ำมันแล้วก็เติมแบตเตอรี่เต็มเนี่ยเขาเคลมไว้ระยะทางถึง 1,000 กิโลเมตรนะครับก็
ว้าว
นี่คือภาพรวมของตัว Subcompact SUV ที่ นำมารวบรวมให้คุณผู้ชมได้เป็นทางเลือกนะไม่รู้ขาดตกอะไรบ้างเอานี้พูดตรงๆนะถ้าพี่จะเลือกรถ
นี่มีในใจเหมือนกันนะ
BHV สักคันหนึ่งเนี่ยก็เอาเรื่องเหมือนกันนะเอาไงดีว่าคือจริตของแต่ละคนไม่เท่ากันนะครับคุณอาจจะชอบแบรนด์นี้
อ่า
รูปแบบนี้ผมอาจจะชอบอีกรูปแบบหนึ่งอะไรต่างๆนะครับแล้วก็การใช้งานไม่เหมือนกันเพราะว่าบางคนบอกว่าเฮ้ยจะซื้อไปเพื่อ ขับไปทำงานนั่งขับคนเดียวนะครับงั้นต้องการไซส์ขนาดนี้บางคนบอกเอ้ยต้องการเดินทางต่างจังหวัดพร้อมกับลูกและครอบครัวอะไรต่างๆก็นั่งแถว2ที่สำคัญมีพื้นที่อะไรเงี้ยต่างๆนั้นแต่ละคนจะไม่เท่ากันไปลองดูนะครับเพราะว่ารถแต่ละรุ่นมีความแตกต่างกันครับคุณผู้ชม
ใช่เลยค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบพระคุณพี่นกมากๆเลยนะ
ด้วยความยินดีครับ
ที่รวบรวมข้อมูลดีๆมาฝากพวกเราทุกคนในช่วงของ Auto Life Society ค่ะ ไปชมกันต่อในช่วงต่อไปของรายการ Auto Life TV กันเลยค่ะ
Auto Like Event.
บริษัท TOYOTA มอเตอร์ประเทศไทยจำกัด นำโดยมิสเตอร์โนริอากิ ยามาชิตะ กรรมการผู้จัดการใหญ่ คุณสุภกร รัตนวราหะ รองกรรมการผู้จัดการใหญ่ พร้อมด้วยคุณพฤติรัตน์ รัตนกุลเสรีเริงฤทธิ์ นายกราชยานยนต์สมาคมแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ร่วมแถลงข่าวการจัดกิจกรรม TOYOTA g a z o Racing Thailand 2025 ทั้งยังมีพิธีมอบรางวัลให้กับแชมป์ประจำปีและรองชนะเลิศในการแข่งขัน TOYOTA g a z o Racing Thailand 2024 อย่างยิ่งใหญ่ ณ TOYOTA Alive ถนนบางนาตราดกิโลเมตรที่ 3 สำหรับ TOYOTA g a z o Racing Thailand 2025 ปีนี้มีรถเข้าร่วมการแข่งขันกว่า 60 คัน เริ่มจาก One Make Race ทั้งหมด 4 รุ่นได้แก่ Yaris a t i v Lady One Make Race Yaris One Make Race Hilux Revo One Make Race และ Corolla Altis GR Sport One Make Race และที่สำคัญนักแข่งระดับซุปเปอร์สตาร์ทั้งน้องมีย่า น้องไปปายและคุณปังปอน ก็ยังคงแข่งขัน One Make Race สร้างความสนุกและความตื่นเต้นเหมือนเช่นเคย พร้อมด้วยกิจกรรมความบันเทิงครบครันทั้ง 4 จังหวัด 5 สนาม ประกอบด้วยสนามแรกวันที่ 5-6 กรกฎาคม บางแสนชลบุรี สนามที่ 2 วันที่ 16-17 สิงหาคม จังหวัดภูเก็ต สนามที่ 3 และ 4 วันที่ 13-14 กันยายน สนามช้างบุรีรัมย์ และสนามสุดท้ายวันที่ 15-16 พฤศจิกายน จังหวัดเชียงใหม่ครับ
ค่ะก็ปีที่แล้วค่ะหนูก็ได้คว้าโพเดียมมา2สนามค่ะก็รู้สึกว่าเป็นกำลังใจที่ดีค่ะให้กับปีนี้ปีนี้น่าจะต้องเน้นมากๆเลยค่ะแล้วก็แบบต้องฝึกให้แม่นกว่าเดิมด้วยค่ะใช่
ใช่ครับผมสำหรับปายก็จะฝึกความมีวินัยมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นในการฝึกทักษะการจำลายสนามหรือว่าการขับขี่นะครับผมก็จะ up level ไปอีก
ครับส่วนตัวผมก็อย่างที่บอกครับได้จับมาแล้ว1ปีก็ทำให้รู้ว่ารถเนี่ยมีสมรรถนะที่ดีแล้วก็เลี้ยวง่ายขับง่ายขับสนุกครับเพราะฉะนั้นก็ในปีนี้เนี่ยถ้าเรามั่นใจแล้วก็รถพร้อมเนี่ยยังไงก็น่าจะมีผลงานที่ดีแน่นอนครับ
MAZDA มอบรางวัลผู้ชนะเลิศกอล์ฟเยาวชนโครงการ MAZDA US College Prep Junior Golf Championship 2025 ซึ่งการแข่งขันในครั้งนี้จัดขึ้นณสนามกอล์ฟ Phoenix Gold Golf and Country Club จังหวัดชลบุรี ผลการแข่งขันปรากฏว่า เยาวชนที่ชนะเลิศอันดับหนึ่งในระดับ Middle School เป็นเยาวชนดาวรุ่งดวงใหม่จากประเทศไทย ที่ผงาดคว้าแชมป์ไปครองได้ทั้งประเภทเยาวชนชายและหญิง คือ เด็กชายพักพาคินเชษฐพงษ์พันธ์คว้าแชมป์ประเภทเยาวชนชาย และเด็กหญิงกีรณาบัตรพัฒนะคว้าแชมป์ประเภทเยาวชนหญิง ในขณะที่เยาวชนผู้ชนะเลิศในระดับ high school ได้แก่ เควิน ไคชินเซียจากประเทศจีนคว้าแชมป์ประเภทเยาวชนชาย และแพชชั่นซูจากประเทศสิงคโปร์คว้าแชมป์ประเภทเยาวชนหญิง และที่สำคัญมีเยาวชนทั้งชายและหญิงจากประเทศไทยติดอันดับถึง 6 คนจากจำนวนทั้งหมด 16 คน พร้อมร่วมเดินทางไปแข่งขันทัวร์นาเมนต์ใหญ่ Junior World Cup Invitation Kings Mill ซึ่งกำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่ 15-17 กรกฎาคมนี้ที่รัฐเวอร์จิเนียสหรัฐอเมริกาครับสำหรับผลการแข่งขันกอล์ฟเยาวชน MAZDA US College Prep Junior Golf Championship 2025 มีรายละเอียดดังต่อไปนี้ครับ
Auto Like Knowledge.
บริษัท ISUZU มอเตอร์สำนักงานใหญ่เมืองโยโกฮามะ จังหวัดคานางาวะ ประเทศญี่ปุ่น ประกาศเริ่มผลิตรถปิกอัพไฟฟ้า ISUZU D-Max EV ขนาด 1 ตันรุ่นแรกของ ISUZU ในประเทศไทย โดย ISUZU D-Max EV ได้จัดโชว์ต่อสาธารณชนในฐานะรถต้นแบบในงาน MOTOR SHOW ครั้งที่ 45 ในประเทศไทยเมื่อเดือนมีนาคมปีที่แล้ว ซึ่ง ISUZU กำหนดเริ่มการผลิตรุ่นพวงมาลัยซ้ายและส่งไปจำหน่ายยังประเทศหลักๆในยุโรปในช่วงไตรมาสที่ 3 ของปีนี้ ขณะที่การผลิตรถรุ่นพวงมาลัยขวากำหนดขึ้นในช่วงปลายปีนี้ โดยคาดว่าจะเริ่มจำหน่ายในสหราชอาณาจักรในปี 2569 และจะขยายไปยังประเทศและเขตอื่นๆ ตามความต้องการของตลาดต่อไปครับ MAZDA EC60 หรือ CX-6e ได้รับการเปิดตัวอย่างเป็นทางการที่งาน Auto เซี่ยงไฮ้ 2025 โดยมาพร้อมขุมพลังไฟฟ้าล้วนที่ขับขี่ได้ไกลสุดกว่า 600 กิโลเมตร รวมถึงมีขุมพลัง PHEV ที่ขับขี่ต่อเนื่องได้ไกลกว่า 1,000 กิโลเมตรอีกด้วย โดย MAZDA EC60 เป็นโมเดลไฟฟ้าล้วนรุ่นที่ 2 ต่อจาก MAZDA EC6 ที่พัฒนาร่วมกันระหว่าง MAZDA กับฉางอัน Automobile พร้อมทั้งมีแผนวางจำหน่ายในประเทศจีนภายในปีนี้ โดยใช้พื้นฐานแพลตฟอร์ม EPA 1 ร่วมกับ Deepal S07 แต่ปรับเปลี่ยนรูปลักษณ์เน้นความหรูหราและทันสมัยตามแบบฉบับของ MAZDA ด้วยแนวคิด Future Plus Soul Cross Modern ทั้งยังมีแผนทำตลาดนอกประเทศจีนด้วยชื่อ MAZDA CX-6e อีกด้วย อย่างไรก็ตาม MAZDA ก็ยังไม่ได้เปิดเผยรายละเอียดอะไรมากนัก คงต้องรอข้อมูลอย่างเป็นทางการในช่วงใกล้วันจำหน่ายอีกครั้งนั่นแหละครับ บริษัท HONDA Automobile ประเทศไทยจำกัด ชวนแฟนสายสปอร์ตขับรถยนต์ HONDA คู่ใจรุ่นใดก็ได้ ออกทริป 2 วัน 1 คืน โดยไม่มีค่าใช้จ่ายกับ Honda One Make Race 2025 Exclusive Trip เพื่อสัมผัสประสบการณ์ความมันสุดเร้าใจกับฤดูกาลแรกของการแข่งขัน Honda One Make Race 2025 ณ สนามช้าง International Circuit จังหวัดบุรีรัมย์ซึ่งเป็น Support Race ในการแข่งขัน Fanatec GT World Challenge Asia 2025 การแข่งขันรถยนต์ทางเรียบระดับโลก โดยกิจกรรมจะจัดขึ้นในวันเสาร์ที่ 31 พฤษภาคม ถึงวันอาทิตย์ที่ 1 มิถุนายนนี้ สนใจสามารถสมัครเข้าร่วมกิจกรรมได้ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 11 พฤษภาคมนี้ เพียงแอดไลน์ Honda Thailand Official Account กรอกข้อมูลพร้อมแนบรูปถ่ายของคุณกับรถยนต์ Honda และบอกเล่าถึงความสปอร์ตของคุณและรถยนต์คู่ใจ โดยรับจำนวนจำกัดเพียง 30 สิทธิ์เท่านั้น และจะประกาศผลผู้มีสิทธิ์เข้าร่วมกิจกรรมในวันที่ 15 พฤษภาคมนี้ ทาง LINE Honda Thailand Official Account ครับ
AutoLikeTV AutoLikeTV
กลับพบกันในช่วงของ Auto Life on Tour ค่ะ พี่นกแล้วก็ครอบครัวในครั้งนี้ได้เดินทางด้วย Premium SUV ขนาด Full Size แบบ 3 แถว 7 ที่นั่ง อย่าง Hyundai Palisade กับการเดินทางท่องเที่ยวสู่เมืองโคราช หรือว่าจังหวัดนครราชสีมาค่ะ ไปชมความสมบูรณ์แบบของรถสำหรับครอบครัวคันนี้กันไปติดตามเลยค่ะ
Autolike on Tour.
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับสำหรับวันนี้นะครับได้เวลาเดินทางแบบเป็นครอบครัวอีกครั้งนะครับโดยเราจะเดินทางด้วยรถสำหรับครอบครัวนะครับในกลุ่มของ D Segment SUV นะครับนี่คือ Hyundai Palisade นะครับซึ่งเป็นรถ แบรนด์เกาหลีนะครับแต่ว่ารถคันนี้เนี่ยเป็นการ SKD ที่ประเทศเวียดนามนะครับแล้วก็นำเข้ามาขายในประเทศไทยนะครับโดยมีด้วยกันอยู่ 2 รุ่นนะครับนั่นคือรุ่น Exclusive นะครับซึ่งเป็นรุ่นขับเคลื่อน 2 ล้อเนี่ยราคาอยู่ที่ 2,299,000 บาทนะครับแล้วก็คันนี้ครับเป็นรุ่น Prestige ซึ่งเป็นรุ่น 4 Wheel Drive นะครับราคาอยู่ที่ 2,499,000 บาทครับมีความต่างกันอยู่ที่ 200,000 บาทนะครับซึ่งความต่างของทั้ง 2 รุ่นเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของระบบขับเคลื่อน 4 ล้อกับ 2 ล้อนะครับแล้วก็พอเป็นตัวท็อปเนี่ยก็จะมีหลังคาซันรูฟแบบ 2 ระดับนะครับคือ 2 step นะครับแล้วก็อีกอย่างก็คือเรื่องของเบาะนั่งที่ถ้าเป็นรุ่น เริ่มต้นนะครับจะเป็นเบาะแบบหนังธรรมดานะครับแต่คันนี้เนี่ยจะเป็นเบาะแบบหนังนับป้านะครับนั่นคือหลักๆของการ ความแตกต่างในระดับราคา 200,000 นะครับสำหรับคันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบนะครับขนาด 2.2 ลิตรนะครับซึ่งเป็นตัวเดียวกับที่อยู่ใน Hyundai Staria นะครับโดยแรงม้าที่ให้มาคือ 197 แรงม้าครับส่วนแรงบิดอยู่ที่ 40 นิวตันเมตรนะครับส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดนะครับต้องถือว่าในเรื่องของแรงม้าแรงบิดเนี่ยไม่ธรรมดาเลยนะครับขณะที่ในเรื่องของสรีระนะครับต้องถือว่ามีความยาวมากที่สุดในกลุ่มเดียวกันนะครับโดยมีความยาวประมาณ 5 เมตรนะครับความกว้างเนี่ยเกือบ 2 เมตรนะครับส่วนความสูงเนี่ย175 เซนนะครับต้องถือว่าในเรื่องของการจัดสรรที่นั่งเนี่ยก็เขาจัดสรรที่นั่งได้ลงตัวมากๆครับคู่หน้าเป็นเบาะนั่งไฟฟ้านะครับ2 2นะครับแล้วก็3นะครับคือเบาะนั่งแถวที่2เนี่ยเป็นแบบ captain seat นะครับโดยทริปนี้เนี่ยเราจะมุ่งหน้าสู่จังหวัดนครราชสีมาหรือโคราชนะครับเป้าหมายของเราคือคืนแรกเนี่ยเราจะนอนที่อำเภอปักธงชัยนะครับแล้วก็คืนที่2เราจะย้อนกลับเข้าสู่เขาใหญ่นะครับมานอนที่เขาใหญ่ซึ่งสถานที่ที่เรานอนชื่อว่าบ้านทิวเขานะครับรูปแบบการเดินทางแบบเป็นครอบครัวในทริปนี้ทั้งหมดนี้ติดตามได้ใน Autolike on Tour ครับ การเดินทางในทริปนี้เนี่ยเราจะไม่เน้นเรื่องของสเปครายละเอียดอะไรมากมายนักนะครับจะเน้นเรื่องของบรรยากาศการใช้ ชีวิตแบบ เป็นครอบครัวสำหรับรถคันนี้เพราะว่าอย่างที่ผมพูดตั้งแต่ตอนต้นก็คือนี่คือรถสำหรับครอบครัวที่มีความสมบูรณ์แบบนะครับดังนั้นการเดินทางในรถคันนี้เนี่ยเราจะนั่งกันอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะครับก็คือมีผมแล้วก็คุณนุ้ยจะนั่งด้านหน้านะครับแล้วแถว2เนี่ยก็จะเป็น คุณยายแล้วก็นาเนียนั่งในคาร์ซีทนะครับเป็นแบบ center walk through นะครับแล้วก็แถว3เราพับแบบ 60-40 ก็คือพับฝั่ง 40 ลงไปนะครับเพื่อไว้ของแล้วก็ฝั่ง 60 เนี่ยนีโม่เขาก็นั่งอะไรของเขาไปเรื่อยๆนะครับสนุกสนานกันไปนะครับตลอดเส้นทางเนี่ยต้องบอกว่า ด้วยความที่รถเขาเป็นช่วงล่างด้านหน้า MacPherson Strut นะครับแล้วก็ด้านหลังเนี่ยเป็น multi-link นะครับความนุ่มนวลของรถคันนี้ถือว่าโอเคเลยนะครับก็ มีหลับกันบ้าง พอสมควรนะบางคนก็หลับยาวเลยนะครับ ในเรื่องของการขับขี่เรื่องของเกียร์อัตโนมัติ8 สปีดเรื่องของโหมดต่างๆนะถือว่ามีความสมบูรณ์แบบในแง่ของการขับขี่ สำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวันครับเอาละครับคืนนี้นะครับเราจะนอนกันที่ปักธงชัย1คืนนะครับแล้วก็พรุ่งนี้เนี่ยเราจะเดินทางย้อนกลับไปนอนที่เขาใหญ่นะครับที่พักของเราจะชื่อว่าบ้านทิวเขาครับคุณผู้ชม ก็เมื่อคืนนี้นอนกันที่ปักธงชัยคืนนึงนะครับแบบสบายๆนะเป็นบ้านญาตินะแล้วก็เช้าวันนี้เนี่ยเราตื่นสายๆแบบสบายๆแล้วตอนนี้ก็ขับจากอำเภอปักธงชัยเนี่ยนะครับมาที่เขาใหญ่นะครับ การเดินทางจากที่ปักธงชัยมาตรงย่านเขาใหญ่อยู่ประมาณสัก90 กิโลเมตรนะครับก็ขับแบบสบายๆนะบางช่วงทำความเร็วได้พอสมควรนะแล้วก็ในรถสมาชิกก็สนุกสนานกันไปนะครับเราไปที่บ้านทิวเขาไปชมบรรยากาศกันแล้วก็ใช้ชีวิตแบบเป็นครอบครัวกันนะครับแล้วก็ ช่วงท้ายเราจะมาพูดกันถึงบทสรุปของ Hyundai Palisade คันนี้ครับคุณผู้ชม ก็มีการเปลี่ยนแผนกันนิดนึงนะครับก่อนที่จะเดินทางเข้าสู่ที่พักของเราที่บ้านทิวเขานะครับแล้วก็ขับรถเลยมาสักประมาณ 6-7 กิโลเมตรนะครับมาที่เขาใหญ่แฟนตาซีแห่งนี้นะครับซึ่งที่นี่เนี่ยนอกจากเป็นรีสอร์ทเป็นที่พักแล้วนะครับก็จะมีสถานที่ที่ มีกิจกรรม adventure ต่างๆนะครับทั้งเรื่องของ zipline นะครับเรื่องของโกคาร์ทนะครับแล้วก็ มีสวนสัตว์สำหรับให้เด็กๆได้ให้อาหารสัตว์นะครับเป็นสถานที่ที่สามารถเดินทางมาทำกิจกรรมสำหรับครอบครัวนะครับเราจะใช้เวลาที่นี่สักพักนึงนะครับก่อนที่จะเดินทางกลับไปที่บ้านทิวเขาซึ่งเป็นที่พักของเราในค่ำคืนนี้ครับคุณผู้ชม มาถึงตรงนี้เนี่ยผมอยู่ที่ทางขึ้นเขาใหญ่นะครับอยู่ที่บ้านทิวเขานะครับระยะทางถึงตรงนี้เนี่ยเราขับขี่กันไปแล้วเนี่ย400 กว่ากิโลเมตรนะครับสิ่งที่น่าสนใจก็คือเรื่องของการเดินทางแบบเป็นครอบครัวนะครับแล้วก็เรื่องที่ผมอยากจะพูดถึงจุดเด่นของเขาทั้งหมด 3 ข้อนะครับข้อแรกก็คือเรื่องของการขับขี่ครับกับสมรรถนะของเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบนะครับขนาด 2.2 ลิตรคันนี้นะครับที่ให้แรงม้าออกมาที่ 197 แรงม้านะครับ 440 นิวตันเมตรนะครับแล้วก็เกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดนะครับอัตราเร่งเนี่ยถือว่าอยู่ในระดับที่ โอเคมากๆครับ 10.5 วินาทีนะครับสำหรับอัตราเร่ง0ถึง100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับถือว่าเป็นอัตราเร่งที่น่าสนใจทีเดียวครับเรื่องที่2นะครับคือเรื่องของอรรถประโยชน์นะครับรถคันนี้เนี่ยต้องถือว่าเป็น D segment SUV ที่มีขนาดใหญ่มากครับที่ผมบอกคือมีความยาวถึง 5 เมตรนะครับมีความกว้างประมาณ 2 เมตรนะครับแล้วก็สูง 175 เซนนะครับแล้วก็จุดเด่นของเขาคือเรื่องของระยะฐานล้อนะครับ 2,900 มิลลิเมตรครับถ้าเทียบกับ รถทั่วไปแล้วก็คือเทียบกับรถ PPV ได้เลยนะครับดังนั้นการที่อยู่ในรถคันนี้เนี่ย เบาะนั่งทั้ง 3 แถวตอบโจทย์เรื่องของการเดินทางทั้ง 3 แถวเลยนะครับคือคู่หน้าเนี่ยเป็นเบาะไฟฟ้าโอเคสบายๆอยู่แล้วนะครับคู่ที่2เนี่ยนะครับเป็น captain seat นั่งกันได้ซ้ายขวาแบบสะดวกสบายนะแล้วก็เบาะนั่งแถว3นะครับถือว่าเป็นรถที่นั่งเบาะนั่งแถว 3 ได้แบบสะดวกสบายที่สุดใน segment นี้เลยนะครับคุณผู้ชมครับนอกจากนี้เรื่องของฟังก์ชันต่างๆอุปกรณ์อำนวยความสะดวกต่างๆนะครับรวมถึงระบบความปลอดภัยต่างๆก็ใส่มาให้อย่างเต็มพิกัดนะครับอีกเรื่องคือเรื่องของอัตราสิ้นเปลืองนะครับเราขับมาถึงตรงนี้เนี่ยระยะทางอย่างที่ผมบอกคือ 400 กว่ากิโลเมตรนะครับอัตราสิ้นเปลืองที่ทำได้อยู่ที่ 13.3 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับเมื่อเทียบกับอัตราสิ้นเปลืองที่เขาเคลมไว้ในส่วนของ Eco Sticker นะครับ 13.7 กิโลเมตรต่อลิตรสำหรับรุ่นขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับแล้วก็ 14.5 กิโลเมตรสำหรับรุ่นขับเคลื่อน 2 ล้อนะครับต้องถือว่าเป็นตัวเลขที่ใกล้เคียงกับอัตราสิ้นเปลืองตาม Eco Sticker นะครับแม้จะไม่ถึงในเกณฑ์ของการประหยัดน้ำมันครับแต่ต้องถือว่าเป็นตัวเลขที่ไม่ถึงขนาดกินน้ำมันมากนักนะครับสำหรับ 13.3 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับถือว่าเป็นรถสำหรับครอบครัวที่เหมาะสำหรับคนที่ต้องการรถที่เดินทางแบบเป็นครอบครัวแล้วมีความพรีเมียมนะครับระดับราคา 200 กว่าบาทถือว่าไม่ใช่รถสำหรับ วัยรุ่นนะครับเป็นรถสำหรับครอบครัวสำหรับคนทำงานที่ต้องการรถที่มีความพรีเมียมมีความหรูหรายิ่งขึ้นนะครับและที่สำคัญก็คือไม่ได้ต้องการรถที่เป็นพลังงานไฟฟ้านะครับสำหรับ Hyundai Palisade ผมว่าตอบโจทย์ในการเดินทางแบบเป็นครอบครัวครับคุณผู้ชม
AutoLikeTV AutoLikeTV
คุณผู้ชมคะนี้เป็นหนึ่งโซนนะคะ ได้ยินเสียงน้ำตกไหมใช่แล้วค่ะแอมอยู่กันที่บัวทองฟาร์มค่ะ อยู่ย่านบางใหญ่จังหวัดนนทบุรี อีกหนึ่งร้านที่แนะนำในย่านนี้เลยค่ะ พื้นที่กว้างขวางมากๆ อาหารการกินนะคะ เรามีทั้งอาหารไทยอาหารยุโรป แล้วก็ยังมีอาหารอีสานโอ้โหเรียกได้ว่าแซ่บก็ได้ อร่อยก็ได้ หรือว่าจะเป็นแบบ delicious ก็ได้ โอ้โห เป็นไงสามภาษากันไปเลยทีเดียวคุณผู้ชม และสำหรับวันนี้ค่ะ ช่วงเวลาดีๆของรายการ Auto Life TV ในสัปดาห์นี้หมดลงแล้วนะคะ กลับพบกันใหม่วันจันทร์หน้าช่วงเวลา 4 ทุ่มครึ่ง และฝากติดตามค่ะทุกแพลตฟอร์มของทางรายการ Auto Life TV ค่ำคืนนี้ค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณชุดพิธีกรสวยๆ จากแบรนด์ลามิยอนมากๆเลยนะคะ ขอลาไปก่อนฝากเรื่องราวดีๆของรายการ Auto Life TV แค่คลิกไลค์ใจคุณก็รักรถปีที่ 14 ไว้เพียงเท่านี้ สัปดาห์หน้าเจอกัน สวัสดีค่ะ